สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ วันนี้ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ครับ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง เศษๆนะครับ มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้มีข่าวจากธกสแจ้งข่าวสำคัญครับ ด่วน ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจธกส บี เอ เอ ซี Thailand ครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เมื่อวานวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา สิบสองนาฬิกาครับ ทางเพจธกส บี เอ เอ ซี Thailand ซึ่งเป็นเพจของธนาคารธกส ได้ขึ้นข่าวบอกว่า ธกสแจ้งให้ทราบ ธกสไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Facebook Page ทุนไม่พอเราช่วยได้ เขาบอกว่าโปรดหลีกเลี่ยงการติดตามเพจนี้ ช่วงนี้มีการหลอกข้อมูลหรือแอบอ้างต่างๆมากมาย หากพบเจอการแอบอ้างข้อมูลหรือทำธุรกรรมที่น่าสงสัย สามารถส่งข้อมูล หรือเข้ามาสอบถามได้ใน inbox ได้เลยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่จะ สอบถามข้อมูลหรือ inbox ก็ให้ไปกดที่ลิงก์คอมเมนต์แรกนะครับ ซึ่งเป็นลิงก์ธกส บี เอ เอ ซี Thailand ซึ่งเป็นลิงก์เพจของธนาคารธกส เสร็จแล้วท่านก็ กด inbox สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ call center ของธนาคารธกส ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ